ทุกท่านครับ โปรดฟังทางนี้ เท่าที่ท่านทราบแล้ว ผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับคุณ และก็ทวิงเกิลด้วย ว่าแต่พวกเขาอยู่ไหน
ถามหน่อยสิ คนอย่างนายเนี่ยพับเสื้อผ้าเป็นไหม
เป็นสิ
ทำอาหารล่ะ
สติดีหรือเปล่าเนี่ยถามอะไรของเธอเนี่ยว่าฉันทำอาหารเป็นไหมพับผ้าเป็นไหม ฉันจัดการเสื้อผ้าตัวเองได้นะ เรื่องในครัวก็ทำได้ ฉันชงชาเป็น
ฉันชงชาได้ ดูนายภูมิใจจังเลยนะข้อนี้ ถ้าเป็นทัชมาฮาลล่ะ ว้าวสุดยอด กุลสารนะ
เธอนี่มันพิลึกคนจริงๆเลยนะ วันนี้เป็นวันดีงั้นเหรอมัวแต่พูดพูดพูดแทนที่จะปั้นหน้า หรือเพราะเธอยังไม่เจอใครตั้งแต่เช้าเลยคิดชวนคุยให้ฉันรำคาญดีกว่า
โทษนะยะ ฉันต่างหากที่รำคาญ วันนี้แม่บุกเข้ามาให้ฉันฝึกภาษีภรรยาดีเด่นด้วย ฉันก็แค่คิดว่านายเนี่ยจะทำอะไรเป็นบ้างไหมเพื่อนายจะเป็นสามีแห่งชาติบ้าง เพราะว่าฉันต้องเรียนรู้ นายก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน ดังนั้นทุกเช้า นายจะต้องเข้าครัวทำอาหารเช้า กลางวันแล้วก็เย็นให้ภรรยาของนายด้วยยังไงล่ะ
แหมคิดเก่งจังนะคุณเธอเก่งจัง งั้นเอาแบบนี้ดีไหมเธอมาทำงานแทนฉัน แล้วฉันจะดูแลเรื่องอาหารการกินเองโอเค
นายก็พูดตามที่ผู้ชายเขาพูดกันสินะ คิดว่าการเข้าครัวเป็นเรื่องจิ๊บๆและการทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณกุลสารนะลืมตาได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงน่ะเขาเหนือกว่าผู้ชายแล้วนะขอบอก ผู้หญิงน่ะทำงานได้ทำงานบ้านก็ได้เหมือนกัน รู้ไหม
แล้วไงล่ะพูดจบหรือยัง พอมีโอกาสพูดก็พูดไม่หยุดเลยนะ และฉันก็ไม่อยากทะเลาะกับเธอเรื่องนี้
ทะเลาะงั้นเหรอ ฉันไม่ได้มาทะเลาะกับนายนะ ฉันแค่มาถามคำถาม นายน่ะดันมีน้ำโหเอง
เธอเริ่มก่อนนะไม่ใช่ฉัน
นายชวนทะเลาะเองต่างหากล่ะ ไม่ใช่ฉัน ทำไมต้องเจอหน้านายด้วยนะ
เฮ้ยฉันอยากจะบ้าตาย
คุณมโนหา คุณมโนหาเซอร์ไพรส์อะไรบอกหน่อยสิไม่ต้องปิดกะโหลกนะบอกหน่อยได้ไหมใช่ไหมล่ะ
ใช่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 
โอเคได้เลย บอกให้ก็ได้ว่าคืออะไรดีเลยผมเตรียมความสนุกไว้ให้ทุกท่านแล้วกับการแสดง Love Story รักจับใจไงเล่า โอ้โห
ว้าวนั่นเยี่ยมเลย
รักมากรักขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณขอบคุณโอเคครับ
อยากดูจังเลยค่ะ
อีกเดี๋ยวเราจะเริ่มการแสดงแล้วทวิงเกิลกับคุณมานู่นแล้วด้วยเอาเราปิดไฟได้เลย โรมิโอจูเลียตแจ็คกับโรสโกโบริกับอัมสุมาลิน รักของพวกเขาโด่งดังไปทั่วโลก เราทุกคนก็รู้จัก ในเมื่อรู้จักกันแล้ว ทำไมต้องพูดถึงกันอีกเล่าแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วลองฟังเรื่องใหม่กันบ้างดีกว่านะ เรื่องความรักเรื่องใหม่ มันเริ่มต้นที่อมริสา มีพระเอกผู้บ้าคลั่ง และนางเอกผู้รักสนุกผมว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันเลยดีกว่า ตาจ้องตาใจจ้องใจแต่ความรักนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมีความบาดหมาง ระหว่างครอบครัวคั่นอยู่ ความบาดหมางของแม่ ที่ไม่มีวันจบสิ้น แต่พระเอกนางเอกศรัทธาในความรักมากพวกเขาก็แอบเจอกันแบบลับๆได้แต่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้อยู่ด้วยกัน แต่อยู่มาวันหนึ่งเหตุการณ์ ที่ทำให้พวกเขาหมดศรัทธาในรักก็คือ มีผู้ร้ายเข้ามาแทรกความรักของพวกเขา แกล้งทำเป็นคนดีแต่ในใจมีเรื่องทรยศหักหลัง อย่างแรกคือบังคับเธอแต่งงาน และจัดการทำบางสิ่งกับนางเอก จนทำให้เธอหมดศรัทธาในรัก คืนหนึ่ง เขาทำไม่ดีไม่ร้ายกับนางเอก ทำให้รักของผม ต้องสลายไปและเธอเสื่อมเสีย เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องฉาวโฉ่ครอบครัวเธอก็เลยจัดการให้เธอแต่งงานกับไอ้คนเลวนั่นซะ ผมทำได้แต่ยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความจริง ก็ต้องเปิดเผยเข้าสักวันหนึ่ง และทุกวันนี้ผมก็ยังรักเธออยู่ ผมขอให้สัญญากับทุกคนที่นี่ว่า สักวันหนึ่งเราสองคนจะต้องลงเอยกัน
หยุดนะ หยุดเรื่องไร้สาระสักที เลิกดราม่าสักทีหนึ่งเถอะ คิดจะทำอะไรกันแน่นะ ตอนแรกแม่เธอมาร่วมงานแล้วก็โกหกทุกคน แล้วตอนนี้เธอน่ะก็ยังจะโกหกกันอีกเหรอ คิดเหรอว่าทุกคนน่ะจะเชื่อเธอกับละครดราม่าเรื่องนี้ เธอกับแม่คงอยากจะทำให้ลูกสาวฉันน่ะขายหน้ามากนักสินะไม่มีวันหรอกนะเธอไม่มีทางทำอะไรลูกฉันได้เข้าใจหรือเปล่า ฉันเชื่อมั่นในตัวลูกสาวฉัน ฉันไม่สงสัยลูกฉันอีกแน่เพราะพฤติกรรมของเธอนะ อย่าดูถูกคำสาปแช่งนะยุพราชอย่าเชียวไม่อย่างนั้นเธอไม่เหลือแน่ ถ้าจะชี้นิ้วว่าทวิงเกิลอีกแล้วก็ฉันจะตัดนิ้วเธอออกมาให้หมดเลยจำเอาไว้ด้วยนะ
อย่านะ ลีลาธานิจาอย่าได้คิดแตะต้องตัวลูกชายฉันเป็นอันขาดเลย
คุณอนิตาคุณเป็นแขกร่วมงานเราทุกพิธีเราตั้งให้เกียรติคุณเข้าร่วมทุกขั้นตอนแต่ว่าทำไมลูกชายคุณถึงทำกับเราแบบนี้ การกระทำนี้ถือว่าเลวร้ายมากทวิงเกิลคือลูกสะใภ้ของเรา ชื่อเสียงของเธอ ก็คือของเราเช่นกัน
ลูกชายฉันเขาไม่ได้ก่อเรื่องอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเขาพูดความจริงต่างหากล่ะ
นี่หยุดนะ หยุดพูดได้แล้ว ตั้งแต่เธออยู่ที่นี่ ก็มีแต่บรรยากาศที่มัวหมองไร้ความสุขมีแต่เรื่องแต่ราวเกิดขึ้นคงจะดีกว่าที่เธอกับลูกจะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย เพราะฉันไม่อยากจะให้ลูกเธอสร้างเรื่องกระทบกับงานแต่งของลูกสาวฉัน และจะไม่มีใครเชื่อเรื่องโกหกที่เธอพูดหรอก จะชักช้าทำไมกันล่ะเรียกไปซะสิ คุณมโนหาคะ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะฉันรู้ว่าพวกเขาคือแขกของคุณ ทางคุณได้เชิญพวกเขามางานแต่ว่าฉันทนเห็นสองแม่ลูกนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
งั้นเหรอ ไหนล่ะ คนไหนที่จะไล่เราออกไป
ยุพราช พอเถอะ กลับไปได้แล้ว
พายุบราชออกไปเถอะ ไม่งั้นผมคงต้องเรียกตำรวจ
ยุพราช ไปกันเถอะ
แม่แต่ว่า
ยุพราชบอกว่าให้ไป
ดีนี่ อย่าบอกนะว่าเธอจะใส่ชุดนี้เข้าพิธีทาขมิ้นด้วยนะ ว่าแต่เธอมาทำอะไรตรงนี้เหรอ มีเวลาไม่มากแล้วนะ รีบไปเตรียมตัวเถอะ เดี๋ยวพิธีจะเริ่มแล้ว
ถ้าฉันพร้อมฉันก็จะไปเองนั่นแหละนะ นายเก็บข้อมูลฉันอยู่ได้ยังไงกันเอาแต่ถามอะไรจุกจิกอยู่ได้เนี่ย
ทำไมขี้หงุดหงิดอย่างเนี้ยฮะ ก็แค่ถามคำถามนิดหน่อยเองทำไมโกรธไปได้
ฉันอยากจะนั่งเงียบๆคนเดียวไม่มีใครมาวุ่นวายแต่นายน่ะก็มาถาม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 อยู่ได้จะทำนั่นไหมจะทำนี่ไหมจะไปไม่ไปจะพร้อมทำพิธีทางขมิ้นหรือยังอะไรของนายนักหนาเนี่ยมัวแต่ถามฉันอยู่ได้มีปัญหาอะไรหรือไงหรือว่านายเป็นห่วงฉันกันแน่
ใช่แล้ว ฉันเป็นห่วงตัวฉันเองเพราะว่าฉันจะแต่งงานกับเธอ แต่ก็เอาเถอะ ถ้าเธอพร้อมก็พร้อมถ้าไม่พร้อมก็ไม่พร้อมเราจะเข้างานหรือไม่เข้างานมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันหรอกนะ
หยุดกวนฉันสักทีได้ไหมฉันเครียดจะตายอยู่แล้วนะฉันยังจำเรื่องที่ยุบราชทำเมื่อคืนได้อยู่เลยโชคดีที่ป้านิตาเอาตัวยุบราชออกไปเหมือนที่พระเจ้ารู้สิ่งที่เขาทำฉันจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะ หวังว่าเขาจะไม่ก่อเรื่องในช่วงทำพิธีอีก
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ปล่อยให้เขาทำอะไรในช่วงที่มีพิธีอยู่แล้ว ฉันสัญญา ว่าหลังแต่งงานเราจะฝ่าฟันไปด้วยกัน นี่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดละ ฉันทำเพื่อคุณป้าลีลาไม่ใช่เพื่อเธอ จริงๆแล้วที่ฉันทำมาทั้งหมดก็เพื่อแม่เธอไม่ใช่เธอ เธอรู้จุดอ่อนของฉันนี่ฉันทนเห็นน้ำตาของแม่ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแม่ฉันหรือว่าแม่เธอ แล้วก็อย่าดีใจเกินไปล่ะ
ตอนที่ความจริงกำลังจะเปิดเผยทำไมแม่ต้องห้ามผมด้วย แม่จะรีบมาทำไมเล่ามาช้าอีกหน่อยก็ได้นี่นะ
ถ้าแม่มาช้ากว่านี้แล้วก็ พวกเขาคงเรียกตำรวจมาจับลูกไปแล้วนะสิ
ทำไงต่อล่ะแม่ ต้องทำไงต่อ
ลูกกับแม่จะแก้แค้นยายทวิงเกิลลูกสาวของลีลาธานิจามัน ในแบบที่จะต้องเจอกับผลลัพธ์ที่จะต้องจดจำไปจนตายยังไงล่ะ
อะไรล่ะแม่
วันนี้น่ะทวิงเกิลมีพิธีทาขมิ้น เราจะทำให้ทวิงเกิลต้องอับอายขายขี้หน้าคนอื่นเขา จะต้องเป็นเรื่อง ที่แม้แต่แม่ของมันลีลาธานิจาก็ไม่อาจปฏิเสธได้ และทวิงเกิลจะต้องชดใช้มันในฐานะที่เป็นลูกของศัตรูตัวฉกาจของอานิตาลูทรา
อ้าวนิกกี้มัวรออะไรอยู่ล่ะเราพิธีทาขมิ้นกันเถอะนะได้สิคะได้ค่ะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทาตัวเจ้าบ่าวกันเลยดีกว่านะคะ
จะมา
พี่ครับพอแล้วดีกว่านะ
โถนี่เอาหน้ายังไม่เสร็จเลยนะแค่นี้
ใช่ใช่
อีกนิดนึงเถอะค่ะ
ก็บ่นแล้วเหรอ อดทนหน่อยสิ
ดีมากๆเลย
แต่งงานแล้วก็ต้องหัดใจเย็นอดทนเข้าไว้นะรู้จักไหม
ใช่แล้วล่ะ
จ้า
ใช่ค่ะใช่
อ้าวทวิงเกิลมาแล้ว
ทวิงเกิลต้องใช้ขมิ้นในชามนี้ ไม่ใช่ชามนั้น เอาเงินไป ได้ครับผมจัดการให้
เอาบับลีมานี่เร็ว
ค่ะ
นี่เห็นชามขมิ้นตรงนั้นไหมที่เพิ่งทาให้คุณไปน่ะ
อ๋อได้ค่ะ
เอาเหรียญนี้ไปนะ แล้วก็พระพุทธรูปตรงนั้น หยิบชามจุ่มเหรียญลงไปแล้วก็เอาเหรียญวางไว้หน้าแท่นพระพุทธรูปนะแล้วก็เอาชามกลับมารีบไปจัดการเลย
อ๋อค่ะ อ๋อ ได้ค่ะคุณป้า
ไป
เอ๊ะเมื่อกี้คุณป้าว่ายังไงนะ จุ่มเหรียญลงไปแล้วก็วางเหรียญไว้ที่หน้าแท่นยังไงล่ะอ๋อโอเค
นี่บับลี
รอแป๊บหนึ่งนะคะแม่
โทษที
โอ้โห พี่เขยน่ารักมาเชียวนะคะเนี่ยหน้าเหลืองเป็นพิกาจูเลย แต่ว่าเดี๋ยวเจ้าสาวของพี่น่ะก็จะโดนเหมือนกันแล้วนะคะ
บับลี
ค่ะแม่ ไปก่อนนะคะพี่เขย
บาย เสร็จ
โถเอ้ยเพื่อนเอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
ฉันรู้นะ
หืม <laughs> ทำไมอ่ะ ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นมันก็อยู่แล้วแหละเพราะชีวิตมันจะทำให้นายรู้สึกแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วง
แล้วนี่นายจะมาให้กำลังใจฉันหรือว่ายิ่งทำให้ฉันรู้สึกประหม่าเนี่ย
ให้กำลังใจสิแต่ว่านายเนี่ยดูไม่มีกำลังใจเลย พูดตามตรงนะ ชีวิตของนายกับทวิงเกิลจะเปลี่ยนไป
ขอบใจ
วันนี้ฉันมาบอกนายว่า พรุ่งนี้ฉันมาร่วมงานไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
คือที่บ้านมีปัญหานิดหน่อยอะก็เลยมาวันนี้แทนฉันไม่อยากพลาดพิธีทาขมิ้น
แค่นายมาฉันก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวทวิงเกิลก็จะทำพิธีแล้วล่ะ
อืม กุล นั่นเหรียญเครื่องรางหรือเปล่า ดูสภาพเหรียญสิทั้งที่เป็นทองแบบนี้แต่ดันละลาย นี่เป็นไปได้ไง ในขมิ้นต้องมีอะไรผสมมาแน่
ทวิงเกิล
กุล
โอ้ย
ขอโทษนะครับคุณป้า คือผมคิดว่าในพิธีผมต้องนั่งข้างทวิงเกิลแล้วผมก็รีบไปหน่อย ก็เลยสะดุดแล้วทำชามตก ขอโทษจริงๆนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเธอไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณระวังหน่อยสิ
มันเป็นอุบัติเหตุนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะกุลคนเราเนี่ยพลาดกันได้แต่ว่าขมิ้นตกพื้นแบบนี้เนี่ยมันคงไม่ดีแน่ๆเลยล่ะเราใช้มันไม่ได้แล้วด้วยจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยทีนี้
ไม่เป็นไรครับให้ผมช่วยนะครับ
โอ้ เธอดูเป็นเด็กฉลาดดีนี่ไหนแล้วจะช่วยยังไงล่ะฮะ
ครับในเมื่อขมิ้นใช้ไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังมีขมิ้นที่อยู่ที่หน้ากุลอยู่ส่วนทวิงเกิลก็ยังไม่ได้ทาขมิ้นเราก็ใช้ขมิ้นที่อยู่บนหน้ากุลทาให้ทวิงเกิลสิครับพิธีก็ดำเนินต่อได้แล้ว
โอ้เลิศที่สุดเลยจริงไหมคะคุณพี่ นั่นสิ เพื่อให้พิธี ดำเนินต่อแบบนี้ก็คงจะดีที่สุดละค่ะแบบนั้นแหละมาค่ะมานั่งลงก่อนนะ ขอบใจนะจ๊ะ
ยกโทษให้ผมด้วย ผมยังบอกความจริงไม่ได้
ขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือคู่นี้เอาไว้ ท่านถึงได้ให้เบาะแสมากมายขอให้ท่านมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคู่นี้ ครอบครัวผมต้องผ่านมรสุมมากมาย ช่วยมอบพลังให้ผม จัดการทุกอย่างให้ราบรื่น และเจอหลักฐานพิสูจน์ความจริงต่อหน้าทุกคนด้วยเถอะ